วิธีการนวดแป้งโดที่ถูกต้องเรามาทำกันเลยดีกว่าครับ ไป ขั้นตอนการนวดนะครับ หรือ kneading เนี่ย ถ้าเราไม่มีเครื่องนวดไฟฟ้าแบบเครื่องนวด เอ่อ เครื่องผสมอาหารนะ ให้ใช้มือ ถ้าไม่อยากใช้มือเลอะๆเนี่ย ใส่ถุงมือได้ ใส่ถุงมือเลย พลาสติก ยางก็ใส่สายนวดไปนะครับ แต่ถ้าเรามีเครื่องแนะนำไม่ใช้เครื่อง แต่ผมชอบใช้มือมากกว่า เพราะมันเหมือน เหมือนเชฟจริงๆ เออ นวดไปเรื่อยๆ พอดีผมไม่ถนัด เพราะมีกล้องบังอยู่ นวดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนวดไปเรื่อยๆจนมัน นวดแป้ง นวดแป้ง ใช้ ผมทำเละๆก่อน เบะๆออกมาก่อน เหมือน เหมือนยังไม่ได้ถูกนวด ใช้ เดี๋ยวเละหมดแล้ว ใช้ตรงนี้ขัดมือนะครับ หนึ่ง กด สอง ยืด ดึงกลับมา บิด ทำใหม่อีกที ไปเรื่อยๆนะครับ นวดเสร็จแล้ว เราจะบิดแป้ง บิดให้เก็บ เก็บลมเอาไว้ข้างในนะครับ หยุดปากนิดนึง แล้วก็ข้างนึงจับงี้นะ ข้างขวาจับงี้ จับปุ๊บ เกาะงี้ก็บิดลงไป แล้วก็บิดเก็บลง คือเราจะเก็บไอ้เจ้าพวก เจ้าพวก เอ่อ ข้างใดข้างหนึ่งอย่างนี้นะ แต่เราทำบนนี้ ก็บิดไปเรื่อยๆ สองข้าง ไปเรื่อยๆ พอมันเหมือนเป็นชามที่คว่ำแล้วอะ เราจะ พับเข้าไปหน่อย วางบนโต๊ะ อย่างนี้ ทำตามนะ ปุ๊บ บิดข้อมือลง ปุ๊บ ปุ๊บ แต่เราจะต้อง วางนี้ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ เหมือนขับรถไปทางขวาหรือซ้ายนะ ปุ๊บ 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 ช้าๆก็ได้ นี่ นี่นะ นี่เรียบร้อยแล้ว พับเก็บมุมลงมา เก็บขอบลงมานะครับ พอเราได้ขั้นตอนนี้แล้ว เราจะทำท่าเดิมแล้วดึงกลับมา กดแป้ง กด ก้นแป้งแล้วดึงกลับมานะครับ เมื่อได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาเข้าไปหมักต่อในชาม แล้วก็ปิดฝาปิดยังไงก็ปิด ใส่ทั้งถ้วยทั้งชาม หรือจะปิดด้วยถุงพลาสติกครอบทั่วๆไป หรือจะถ้าน้ำมันหมาดเราก็ปิดคลุมไหมนะครับ เราควรใช้ถุง ผมแนะนำเป็นถุง ถ้าเป็นถุงโลตัส หรือถุงแบบ ถุงแบบถุงใส่ผักอะนะ หรือจะเป็นถุง ถุงหูหิ้วใหญ่ๆ ใบนี้ผมทำประจำเนาะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ